พามาดูโรงงานของฉางอันคือฉางอัน Digital Intelligence Factory
ส่วนใหญ่ในโรงงานนี้นะคะ เขาจะใช้ตัวหุ่นยนต์กับ AI ในการทำงานซะส่วนใหญ่ จะใช้คนแค่ประมาณ 10%เท่านั้น ในโรงงานจะมี 2 part หลักๆ ก็คือการประกอบรถยนต์กับการผลิตแบตเตอรี่
หนุ่มๆกำลังประกอบกำลังเชื่อมอวตารของเรานะคะ นี่คืออวตาร07เขากำลังใส่หลังคา ทางฝั่งด้านนี้จะเห็นว่าแผงคอนโซลด้านหน้ามาละด้านหลังอายตอนนี้นะคะเขาคือขั้นตอนที่จะใช้หุ่นยนต์ประกอบกระจก ที่เขาเลือกใช้หุ่นยนต์ก็เพราะว่าเพื่อความแม่นยำเกิดมีความผิดพลาดอะไรนะคะ ก็จะแค่ประมาณ 0.01%เท่านั้น เขาจะแยกสายพานอีกด้านหนึงเนี่ยจะเป็นการประกอบซันรูฟใช้หุ่นยนต์เหมือนกัน 1 วัน 1 กะจะผลิตตัวอวตารได้ประมาณ 720 คัน ต่อไปนะคะจะเป็นการประกอบล้อใช้หุ่นยนต์ในการประกอบล้อเหมือนกันเพราะว่าจะได้ความแม่นยำที่สูง ถ้ามีปัญหาเครื่องก็จะตรวจจับได้ทันที มั่นใจได้เลยว่ารถจะผ่านมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด1ลายผลิตเนี่ยเขาสามารถผลิตได้หลายสีพร้อมกัน คือต่อให้โรงงานเนี้ยจะใช้เครื่องจักรกับ AI ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะเห็นว่ามีพี่ๆคอย recheck กดปุ่มทุบๆ แงะๆรถเพื่อเป็นการ recheck อีกทีว่ามีข้อผิดพลาดอะไรไหมที่เครื่องจักรมองไม่เห็น เริ่มมองเห็นว่าเป็นทรงรถแบบอย่างเห็นได้ชัดแล้ว อันนี้คือเขาจะมีการเช็คอีกทีนะคะ ผ่านเนินตรงนี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายคือมีปัญหา ถ้าเลี้ยวขวาคือรถผ่าน คันนี้เลี้ยวขวา ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการเช็คเรื่องของน้ำมีการรั่วไหม
ถัดมาจะเป็นการประกอบแบตเตอรี่ เขาจะเรียงแต่ละโมดูลให้กลายเป็นแบตเตอรี่ 1 แผ่น แผ่นไหนประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะถูกลำเลียงขึ้นมาด้านบน เตรียมพร้อมที่จะประกอบเข้าไปในรถ ถือว่าเป็นโรงงานใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ AI ได้คุ้มมาก ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราพามาดูอีกนะ